ล่าขุมทรัพย์มหาศาล กับแอปพลิเคชัน TikTok ทำจริงได้จริงแต่ต้องตามเงื่อนไขของเขานะ วันนี้มาตอบคำถามหลายๆคำถามที่มีคนถามกันมากมาย สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องผมก็จะรวบรวมเอาเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมนะครับที่สามารถหารายได้เสริมได้บนโลกออนไลน์ได้เนี่ยมารวมไว้ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็นะครับฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe และฝากกดไลค์กดแชร์ท่านใดที่กดติดตามกด Subscribe ก็ขอให้ปีนี้รวยๆเฮงๆพ้นรอดโควิดกันทุกคนนะครับอ่ะมาเริ่มต้นกันนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นขุมทรัพย์มหาศาลในแอปพลิเคชัน TikTok เนาะเพราะว่าผมสังเกต TikTok มาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนแล้ว ช่วงนี้เขาจะมีแคมเปญให้เราเล่นเยอะมาก คล้ายๆกับเหมือนว่าเขาเองเนี่ยก็ต้องการทำตลาดให้ออกไปถึงกลุ่มผู้บริโภคให้ได้มากที่สุด แต่ประเด็นก็คือเราเนี่ยนะครับไม่เข้าใจกัน หลายๆท่านบอกว่าแชร์ลิงก์ออกไปเลยแล้วเพื่อนสมัครไม่เห็นได้ตังค์เลย ผมบอกหลายครั้งแล้วนะครับว่าทุกท่านเนี่ยเข้ามาแล้วรบกวนฟังที่ผมพูดนะครับ อ่านที่ผมเขียนนะครับว่าทำไมเราถึงจะได้เงินทำยังไงถึงจะได้เงินนะครับอ่ะทีนี้หลายท่านเนี่ยที่มีที่มี TikTok แล้วแล้วเคยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน TikTok แล้ว นะครับให้ทำตาม แต่ถ้าท่านใดนะครับยังไม่มีแอป TikTok หรือว่ายังไม่เคยดาวน์โหลดแอป TikTok ลงในมือถือของท่านนะครับ ก็ให้คลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมมีลิงก์วางไว้ให้เพื่อนคลิกที่ลิงก์นั้น แล้วกดเข้าไปนะครับ สมัคร แล้วก็ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของผมได้เลยนะครับอ่ะโอเคไหมทีนี้ท่านที่มีแอปพลิเคชัน TikTok แล้วให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้อัปเดตแอปพลิเคชันอัปเดตแอปพลิเคชันก่อนนะอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับไปอัปเดตใน Play Store ใน Google Store หรือว่า i App Store อะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆเรียกนะครับเสร็จแล้วให้เข้ามาที่ตรงคำว่าฉันตรงนี้เห็นไหมมันจะมีคำว่าฉันนะครับแล้ว อันนี้ก็คือหนึ่งนะหนึ่งเสร็จแล้วสองคือข้างบนหัวตรงตรงนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมมันจะมีรูปเหรียญ เนี่ยนะครับรูปเหรียญให้เพื่อนกดเข้าไปนะครับหารูปเหรียญให้เจอนะครับแล้วเราก็กดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับระบบมันจะมี pop-up เด้งแจ้งเตือนขึ้นมานะครับที่ผมบอกว่ามันเป็นขุมทรัพย์เนี่ยก็คือว่า ตัว ตัวของโปรเจกต์นี้เนี่ยนะครับมันจะมีให้เราส่งคำเชิญเนี่ยนะครับพอเราเข้ามาเนี่ยมันจะมีคำเชิญอ่ะลองกดนะลองกดตรงคำเชิญนะเดี๋ยวค่อยดูเงื่อนไขว่าทำยังไงอ่ะกดตรงคำเชิญครับปึ๊บ พอเรากดเข้ามาแล้ว ระบบเนี่ยนะครับเขาจะให้เราคัดลอกลิงก์ เนี่ยนะครับ คัดลอกลิงก์หรือว่าเราจะแชร์ไปที่ Facebook ก็ได้ แชร์ไปที่ ไลน์ ก็ได้อ่ะสมมติผมจะแชร์ไปที่ Facebook ก็กดแชร์กดที่ Facebook เห็นไหมครับ ระบบก็จะขึ้นมาอ่ะเราก็พิมพ์ไปเลย เราจะพิมพ์เข้าไปก็ได้ว่าอ่า หาเงินฟรี สองพันอ่าสองพันแหมสองหมื่นเลย สองพัน บาท กับแอป TikTok อ่ากับแอป TikTok อืม อ่า ไม่มีค่าสมัคร อ่า คลิก ที่ ลิงก์ นี้อ่าเราก็ใส่ ลงไปหน่อยอ่ะประมาณนี้นะครับแบบนี้แล้วเราก็กดถัดไปเลยนะข้างบนก็กดแชร์ไป ปั๊บ อ่าเปิดเป็นสาธารณะนะครับแล้วก็กดแชร์ไปจะแชร์ไปที่ไทม์ไลน์ของเพื่อนก็ได้หรือที่กลุ่มก็ได้นะครับอ่ะกดแชร์ไปอ่ะกดแชร์ไปแล้วนะครับ เรียบร้อยอ่ะเสร็จแล้วระบบก็จะย้อนออกมาในนี้ทีนี้ตอนนี้เนี่ยนะครับในระบบเนี่ยเขาจะมีให้เราร่วมกิจกรรมเห็นไหมครับเนี่ยเราก็ เข้ามาอ่านก่อนหลายๆท่านถามว่าไอ้รหัสคำเชิญตรงนี้เนี่ยใส่ตอนไหน ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่นะครับถ้าเกิดว่าเขาคลิกผ่านลิงก์ของเราเมื่อกี้นี้นะครับคลิกผ่าน ยู อาร์ แอล ของเราที่เราเอาไปวางไว้เนี่ยพอเขาคลิกลิงก์แล้วเนี่ยตัวแอปพลิเคชันมันจะมีระบบตรวจสอบเองว่าไอคนเนี้ยไม่เคยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ TikTok เลยนะครับประเด็นคือ คนที่ไม่ได้เงิน คือเขาเขามี ไอ ดี ของ TikTok อยู่แล้วสองคือเขา เคยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใน TikTok เอาไว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้มันไม่เข้าเงื่อนไข เขาไม่ได้โกงนะครับแต่ คุณไม่อ่านแล้วคุณไม่ฟังเงื่อนไขให้ดีคือคนที่เราจะแชร์ลิงก์เนี่ยนะครับไปให้เนี่ยคนที่เราจะเชิญเนี่ยนะครับจะต้องไม่เคยมีแอปพลิเคชัน TikTok ในมือถือของเขาไม่เคยดาวน์โหลดไม่เคยสมัครนะครับ แล้วคุณจะได้เงินแต่ถ้าเขาเคยสมัครเขาเป็นสมาชิกอยู่แล้วแล้วคุณไปส่งลิงก์ให้เขาให้เขาสมัครเนี่ย เราไม่ได้เงินนะครับ โอเคไหมโอเคไหมอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับทีนี้เนี่ยพอเข้ามาดูตรงนี้เขาจะมีรางวัลเห็นไหมเนี่ยนะครับ ทีนี้ที่ผมบอกว่าขุมทรัพย์เนี่ยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูเงื่อนไขเห็นไหมเนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขของเขาถ้าเราทำตามได้เนี่ยนะครับเห็นไหมเนี่ย มันจะมีเงื่อนไขบอกเลยว่าอ่าต้องเข้ามาเล่นเท่าไหร่อะไรยังไงเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยมันมีลูกศรชี้ลงอ่ะลองกดดูซิเห็นไหมครับเนี่ยจะได้เงินสี่ร้อยหกสิบบาทเนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับอ่าสามร้อยหกสิบบาททำยังไงเนี่ยเห็นไหมมันมีบอกเงื่อนไขหมดแล้วคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสมาชิกใหม่วิ่งเข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้เยอะแยะมากมายนะครับประเด็นก็คือเขาจะต้องเข้ามาทำภารกิจคืออะไรครับ ง่ายๆเขาสมัครเข้ามานะครับไอ้ตรงอ่าเขาสมัครเข้ามานะนะครับเนี่ยครั้งแรกที่เขาสมัครเข้ามาเขาจะต้อง อ่าเข้ามาเล่นนะครับแอป TikTok เนี่ยตรงเนี้ยสิบนาที สิบนาทีเราถึงจะได้แปดสิบบาทเข้าใจไหมครับอันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูนะแล้วเราจะได้สี่สิบห้าบาทอีกทีเมื่อไหร่ก็คือ เขาต้องเข้ามาเล่นต่อเนื่องสามวัน ต่อเนื่องสามวันเราจะได้อีกสี่สิบห้าบาทและเขาต้องเล่นต่อเนื่องไปถึงเจ็ดวันเราจะได้เพิ่มอีกหกสิบห้าบาท เขาต้องเข้ามาเล่นอีกสิบสี่วันเราถึงจะได้ สองร้อยเจ็ดสิบบาท ถามว่าถ้าเลยแคมเปญนี้ไปแล้วแล้วยังอยู่ในเงื่อนไขนี้ไหมก็ต้องลองเข้ามาดูครับว่า มันยังอยู่ในเงื่อนไขหรือเปล่าหรือมันเปลี่ยนเงื่อนไขไปแล้ว นะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะจะได้ไม่ต้องตีความผิดนะครับว่าทำไมฉันไม่ได้ตังแอปมันโกหกหรือเปล่าโอเคไหมนะครับอ่าเข้ามาศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับเข้ามาอ่านคนไทยไม่ค่อยชอบอ่าน นะครับอ่ะย้อนออกมานะครับ ทีนี้ที่ผมมองที่ผมบอกว่า มันมันมันเป็นมันคือขุมทรัพย์มหาศาลคืออะไรครับเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันบางทีเนี่ยเห็นไหมอย่างอันนี้ครับ อันนี้เนี่ย สองพัน ใช่ไหมเชิญเพื่อนนะครับตอนนี้รวมแล้วเนี่ยหมื่นหนึ่งถ้าวันนี้เนี่ยนะครับอ่ะโทษทีนะครับ ถ้าวันนี้เนี่ย เราชวนเพื่อนได้ห้าคนเราจะได้เท่าไหร่ครับอ่าเราจะได้ สองพัน ถูกไหมนะครับแล้ว แล้ว มีข้างล่างอีกเนี่ยเห็นไหม ก็จะมีชวนเพิ่มอีกได้อีก แปดพัน แปดพัน บาทได้มาจากอะไรอ่ะลองดูนะครับเราเลื่อนขึ้นไปอันนี้มันจะมีกิจกรรมเห็นไหมมันจะมีเงินเพิ่มขึ้นมาครับเนี่ย เงินตรงนี้มันเป็นเป็นเหรียญเหรียญจะถูกแยกออกมาให้เราไปได้เงินเป็นเงินสดแบบนี้เนี่ยคือตอนนี้ผมถอนเงินได้ตอนนี้สามารถถอนได้ประมาณสองร้อยสามสิบเอ็ดบาทโอเคไหมนะครับ อ่าเห็นไหมมันจะมีเงื่อนไขอ่าอย่างภารกิจอันนี้เนี่ยเราจะได้สี่ร้อยบาทนะครับเราจะได้สี่ร้อยบาทก็ต่อเมื่อมีคนสมัครเข้ามาสองคน สมัครใหม่นะสองคนอายุสองวัน หมดแคมเปญนี้สองวัน อ่าเราจะได้ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ เหรียญนะอันนี้เหรียญนะครับเป็นเหรียญนะไม่ใช่เป็นเงินนะเป็นเป็นเหรียญ point ของเขาอ่ะเป็นเหรียญ point ของเขาเนี่ยนะครับก็ อ่า หนึ่งพันหกร้อย อ่าอ๋อไม่ใช่เหรียญโทษทีเป็นบาทเป็นเงินเลยนะอันนี้เป็นเงินเลยนะครับมันขึ้นเป็นเป็นบาทเห็นไหมเป็น S นะเป็นบาทเนี่ยเราเชิญได้สี่คนเราจะได้เงินเพิ่มหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อย บาทถ้าเราเชิญได้นะครับสิบสี่คนสิบสี่คนนะภายในสองวันเราจะได้เพิ่มก็คือเป็นเงินหกร้อยบาทไอ้ หกพัน บาทเยอะไหมเยอะมากครับ แล้วมันยังมีกิจกรรมให้เราเล่นตรงนี้มันจะเป็น point ให้เราสะสมแต้ม อ่าผมถึงบอกว่ามันจะเป็นมันจะเป็นขุมทรัพย์มากเพราะอะไร ขุมคำว่าขุมทรัพย์ของผมก็คือตรงเนี้ยนะครับพอเลยวันนี้ไปเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูอีกได้ว่า อ่าสมมุติว่ามันผ่านไปแล้วมันผ่านแคมเปญไปแล้วเนี่ย เลยสองวันไปแล้วเราลองเข้ามาดูครับไอ้ตรงเหรียญเหรียญตรงเนี้ยแล้วเราเข้ามาดูซิว่าวันนี้มันมีกิจกรรมอะไร นะครับมันจะมีกิจกรรมให้เราทำอยู่ตลอดเลย พอมันมีกิจกรรมให้เราทำอยู่ตลอดเราแชร์ลิงก์ชวนให้ได้ตลอดครับถ้ามีคนใหม่เข้ามาวิธีการเชิญยังไงล่ะก็ทักแชทใน Facebook นั่นแหละครับ รบกวนนะคะตอนนี้มีแอปพลิเคชัน TikTok หรือยังเล่น TikTok แล้วหรือยังอ่าถ้ายังนะตอนนี้มันมีแคมเปญอ่าสมัคร TikTok ฟรีแล้วส่งลิงก์เชิญเพื่อนอ่ะคุณสามารถที่จะ ทำเงินได้อย่างเงี้ยเราก็อาจจะแจ้งเขาไปอย่างนั้นเพื่ออะไรเพื่อให้เขาร่วมกิจกรรมกับเราแล้วก็ แล้วก็พอเขาสมัครผ่านเราเขาก็ไปแชร์ลิงก์ต่อแต่เราก็ต้องสอนเขานะแบบเนี้ยโอเคไหม นะครับจะได้จะได้เข้าใจนะครับว่าเออเฮ้ยมันเล่นอย่างนี้ทำแบบแบบนี้ทีนี้หลายท่านถามว่าแล้วจะถอนเงินได้ไหมอ่ะเดี๋ยวถอนเงินให้ดูนะครับลองจิ้มเข้าไป ปั๊บนะครับจิ้มเข้าไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ เนี่ย ทีนี้มาตอบคำถามเรื่องของการถอนเงินว่าทำไมมีเงินอยู่เท่านี้ เราถอนได้เท่านี้นะครับก็คือในระบบของเขาเนี่ย เขาจะให้เรามีเงินคงเหลือเอาไว้ในระบบด้วยอย่างตอนนี้ผมถอนได้สูงสุด ก็คือเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแค่นั้นเอง ถ้าจะถอนอีกพรุ่งนี้ค่อยมาถอนถอนได้แค่วันละครั้ง หนึ่งครั้ง วันละหนึ่งครั้งตามยอดที่เขากำหนดไว้เท่าไหร่ไม่รู้ โอเคไหมนะครับนะครับ อ่ะกดผมกดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยกดแล้วนะแล้วก็กดถอนครับปั๊บ ของหลายๆท่านมันจะขึ้น error ถ้าเกิดว่าเงินที่เราถอนเนี่ยไม่มีพอให้เหลือหักบางทีเขาก็จะเหลือครึ่งนึงเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแล้วแต่แต่ถ้ากดมาอย่างที่ขึ้นอย่างของผมเนี่ยอันนี้มันจะขึ้นไปที่เงินจะถูกโอนไปที่ True Money Wallet อ่ะก็กดถอนเงิน กดยืนยันนะครับอ่ะกลับไปหน้าหลักเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมตอนนี้เงินของผมเนี่ยนะครับจะเหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ถามว่าถ้าถอนวันนี้ได้ไหมอ่ะลองกดถอนให้ดูนะอ่ะกดถอนนะครับกดถอน เห็นไหมมันถอนไม่ได้นะครับคุณดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นจะถอนได้แค่วันเดียวโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับ เนี่ยผมผมเคยถอนไปแล้วเนี่ยนะครับก็คือ หนึ่งพัน เนี่ยผมผมถอนมา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเนาะเอาไปยิงแอดไปแล้วเรียบร้อย <laughs> โอเคไหมนะครับอันนี้คือเรื่องของการเข้าร่วมกิจกรรมกับตัว TikTok กันไหมแต่ว่าตัวของเงินเนี่ยมันยังมีวิ่งอยู่อย่างนี้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นขุมทรัพย์อันนี้ เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนแล้วไปทำเงินกับมันครับ สมัคร TikTok ฟรีหาเงิน ได้ฟรีไม่ต้องเสียอะไรเลยแต่คุณต้องมานั่งบริหารจัดการให้ดีครับ โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมนะครับฝากเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับ TikTok แอปพลิเคชัน TikTok นะครับในการหารายได้เงินหาเงินฟรีกับแอปพลิเคชัน TikTok นะครับขุมทรัพย์มหาศาลที่ ไม่มีวันหมดนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครแอปพลิเคชัน TikTok นะครับหรือว่ายังไม่เคยโหลดเลยก็ใต้ลิงก์นี้มีลิงก์นะครับเพื่อนๆ กดที่ลิงก์ได้เลยนะครับแล้วก็ ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้เพื่อนๆที่เขาเล่น TikTok อยู่แล้วเนี่ยนะครับเขาได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีวิธีการทำเงินฟรีนะนะครับช่วยเหลือกันในช่วงที่ยุคโควิดมันวุ่นวายขนาดนี้นะครับเราก็มาช่วยกันหาเงินแชร์ออกไปให้เยอะๆครับแชร์วิธีการออกไปให้เยอะๆครับเพื่อเพื่อนๆเราจะได้มีทางรอดนะครับโอเคไหมฝากเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ